พี่ครับผมจะตกไหมเนี่ย อืม ไม่ อืม ไม่ตกหรอกนะ โอเคครับพี่แต่ไอ้ข้างหลังหมุนๆมันคืออะไรอ่ะ อ๋อ มันคือที่บดตัวแกไง พี่ทำอะไรนะอ้า เอะ หาย หายเลย หาย ฮิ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 ขอลองไปเตะนิดนึง เอ๊ะ แกคิดว่ายังไงไอ้เจ้าแตงโม เออฉันไม่รู้สิแต่ฉันรู้นะว่าแกจะทำอะไรนะ ยอด ติ เอะ <laughs> เอ๊ะขอเตะนิดนึงนะแค่เท้าเฉยๆก็ไม่ เห็นอะไรมั่ง จะติดเหลืองเปล่าวะเนี่ย นี่ไม่ติดเหลืองหรอกครับ ดูผมนะดูดูแช่แข็ง แช่แข็งแล้วมันจะไม่เป็นอะไร โอเค แช่แข็งแล้วมีอะไรเกิดขึ้นไหม ไหนบอกว่าไม่เป็นอะไรไง เชฟอ่ะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ผม พวกคนที่เห็นวิดีโอนี้ ผมอาจจะตายไปแล้วก็ได้ เอื้อเออเฮ้อ กูเป็นขี้เลย นะ โอ้โหติดเหลืองแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เล็กเล็กเล็ก เปลี่ยนแมป โอเค ชึบ โอเค นี่ พวกเรามาต่อสู้กันเถอะ โอเค อย่า ใส่ชุดเกราะ แกตายแน่ เจ้า แตงโม ฉันไม่ตายหรอก ต้องเลือกเป็นหอกอยู่แล้วล่ะ มันทั้งสวยแล้วก็แรงด้วย ฉันขอเป็นดาบคาตานะ เอ้ยจับยากจับเย็น ยา อา เล่นยา อาจจะเป็นกา ยา เบ่งแทงทะลุเกาะได้ยังไงวะ ยา เอ้ย What the fuck แทงแทงมันทะลุเกาะแต่เสือกแม่งไม่เลือด ยา แหละแหละ ฉันรู้จุดอ่อนของแกแล้วก็คือเท้ายังไงล่ะ โอ้ยอย่าอย่าอ้า อ้าเจ็บเท้า อ้าเฮ้อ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  งั้นจุดอ่อนของแก ก็คือเท้าสินะ ไอ้ อย่า อ้า แกนะแกอูอา อา เอาไปกิน ซะ เออ เออ อย่า อย่า งั้นต้องเจอระเบิดซีโฟแล้วล่ะ อย่า แย่ ฉันจะสร้างพระเจ้าขึ้นมา นั่นก็คือไอ้ตัวนี้นี่แหละ แล้วก็ใช้ระเบิด เจ้านี่ทำให้มันตาบอด แล้วตาก็จะกลายเป็นสีขาว แล้วก็ใช้ ใช้เจ้ายานี่ โอ้ยผิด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  ยายายาเกือบไปแล้วใช้เจ้ายานี่ เคฉีตรงไข่มัน หลังจากนั้นมันก็เป็นพระเจ้าได้เลยเพราะตามเขา แต่มันก็เป็นคนแค่ตามเขาเหมือนพระเจ้า เอ๊ะฮ่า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  อ่ะ เอ๊ะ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  โดน ยำเละเลย เดี๋ยว เรามียานี่อยู่แล้วล่ะ ฉีดที่ไขมัน เอามาทดลองกันว่าใครจะชนะ เจ้าพระเจ้า เก๋ต้องตาย ย่อ เอื้อ โดนหมัดเดียวฝนตาย ใช้ท่านี้แล้วยัง หมัดรัว วัดรัว วัดตัว ต้องเจอนี่ยา ทั้งตัวรัว เป็นไงหายตาบอดเลย อะอะ โอ้โห ครับ แล้วก็ดาบคาตานะ แทงไปที่ตัวมัน แทง เอื้อ เอื้อ จะตายแล้วจะตาย ตายแล้วอ่ะ เอาดาบออกไป เจเจเจอันนั้นก็จะ เจ็บ มันก็แค่แสบๆคันๆโอ้ อ่ะ แสบคันๆเท่านั้นแหละ โอ้ อย่าอย่าแทงตรงนั้นนะไม่ไม่อย่าไม่ไม่อย่าแทงตรงนั้น ว้า ว้า บายบายนะครับ ไปวิว